สวัสดีครับเพื่อนๆอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ วันนี้เสร็จภารกิจก็ จะพาเพื่อนๆมาแห่กันหลอนประเพณี ของอีสานเราเนาะช่วงออกพรรษานะครับ นี่ก็จะมีเขยฝรั่งเยอะครับหมู่บ้านนี้เขาช่วยกันแห่กันหลอนออกรถแห่อะไร ก็มีโอกาสเข้าไปร่วมกับชาวบ้านครับ มีส่วนร่วมนะครับบ้านวัดโรงเรียน
จะอยู่อีกนานเท่าไร ก็ความสุขความเศร้าไม่เหงาใจทำไมเล่านะ วันก็แก่เกินตอนอยู่หน้า ให้สมัยสว่างเลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน
เออคุณตาชอบให้คุณตาเล่น
อาจจะเป็นชอบต่อและกันนะครับผมมาช่วยผมมาถึงศิลปะอีสานใต้นะครับนี้นะครับผม
ลูกไปเล่นได้
ขอบคุณพ่อสังวรพัส
ลูกไปฟ้อนได้
กันนะครับ
เออลูก
เมื่อกี้เรียกกี้กี่แม่เขาจะ ดูเลย เออเออ สนับไปเต้าตาเอ็งกินเต้าบักเทเบ กี่ไม่หอมโด ถ้าจะเอ้ยจับจะในครัวเต้ กำแพงเรียกบ้านเต้ากี่ บางนักโอ้ยั่วกลายแม่เรียกกี่บางนัก ยั่วกลายแม่เรียกกี่ ไปเลย มองมองมองแรงแรง ยกองค์กลับมา ไปแล้ว
ได้ครับอันนี้กัน